เมื่อคุณกำลังจะโดนแย่งแฟน เราจะทำอย่างไรนะฮะ อย่างแรกที่คุณทำคืออุดรูรั่ว ดังนั้นนะวิธีอุดรูรั่วอย่างเบสิกความหมายผมก็คือสิ่งที่เราสามารถทำได้ อย่างแรกครับนะฮะอย่าเดาฮะ อย่าเดาว่าไอ้คนนั้นคนนี้กำลังจะแย่งแฟนฉัน เมื่อคุณรู้สึกกำลังจะโดนแย่งแฟน ให้ใจเย็นๆนิ่งๆแล้วสังเกต เพราะหลายคนครับตีโพยตีพายไปก่อนเหตุการณ์จริง คือผมไม่ได้บอกว่าให้ใจเย็นไม่ใช่เลยนะไม่ใช่ใจเย็นนะแต่ให้นิ่งๆเพื่อดูเหตุการณ์ คนที่นิ่งเท่านั้นจะคุมเกมได้ อย่างที่สองนะฮะอย่างที่สองครับผมนะฮะ สิ่งที่เป็นจุดอ่อนคือการโพสต์ดราม่า โพสต์ดราม่าหากคุณข้อแรกผ่านไปแล้วคุณรู้แล้วว่ามีคนจ้องจะแย่งแฟนคุณนะฮะถ้าคุณกำลังจะเจอเหตุการณ์แบบนี้ คุณชัวร์แล้วว่ามันมีคนที่จะแย่ง หยุดนะครับ หยุดการโพสต์ของคุณโพสต์อะไรดราม่าอะไรที่ประชดแฟน อะไรที่จะทำให้คุณมีปัญหากับแฟนมากขึ้น หรืออะไรที่จะทำให้คนอื่นที่มันกำลังจะแย่งแฟนคุณรู้ว่าคุณมีจุดแตกหรือว่ารอยร้าวกับความสัมพันธ์มากขึ้น ยิ่งคุณโพสต์เขายิ่งรู้ว่า สิ่งที่เขากำลังทำมันโอเคมันมาถูกทางแล้ว นะครับดังนั้นนะฮะอย่าเพิ่งรีบโพสต์นะฮะถ้ายังไม่เลิกอย่าโพสต์นะครับเผลอๆนะฮะไอ้ผู้ชายผู้หญิงที่ชอบคุณด้วยอ่ะมันก็จะเข้ามากลายเป็นมือที่3มือที่4วุ่นวายแฟนคุณกลายเป็นมาเห็นคุณ เอ๊ะเธอก็ไม่ใช่ใจเดียวนี่หว่า มันจะงานเข้ามั่วมากฮะนะครับแล้วการที่คนอื่นนอกจากไอ้มือที่3มันจะเห็นรอยร้าวของคุณกับแฟนมือที่4มือที่5ที่มันอยากได้แฟนคุณก็โผล่มาอีก อันที่3นะฮะ อย่านะฮะอย่าโจมตีฝ่ายตรงข้ามเด็ดขาด ผมเข้าใจอารมณ์มันร้อนแต่เวลาที่เราด่าใครเรา ถึงแม้เราจะถูกกรณีไหนอะตั้งหลายอันอะมีรถมาชนกันคนที่โมโห คนที่อารมณ์เสียถึงแม้ว่าคุณจะถูก คุณด่าเขาเสียหายอีกฝ่ายนั่งยืนน้ำตาปิบๆไม่ทำอะไรไม่ตอบโต้คุณ เขาทำตาปิบๆคุณคิดว่าสังคม จะให้คะแนนคุณ หรือให้คะแนนเขา จริงๆสังคมไม่ได้ให้คะแนนเขาหรอกแต่คุณน่ะกำลังให้คะแนนเขาในทางอ้อม คุณทำร้ายตัวเองโดยไม่รู้ตัวโดยการสวมบทนางร้าย แฟนคุณคุณก็รัก ผมเข้าใจแต่การที่คุณโผล่พรวดไปด้วยอารมณ์นะฮะ ไม่ก่อให้เกิดผลดีกับคุณ ใดๆทั้งสิ้นถ้าด้วยอารมณ์นะ แต่ไม่ใช่ไม่โผล่ได้แต่นิ่งๆแล้วกันนะครับโอเค เบื้องต้นอันนี้คือสิ่งที่เราทำได้ พออุดเสร็จก่อนถึงเวลาเติมน้ำแล้ว อันที่สองอันถัดจากอุดรูรั่วแล้ว อันที่สอง เป็นคนของเรา นะฮะการจะเติมรักมาใส่ถังให้เต็มดังเดิมเป็นเรื่องคนของเราเคลียร์กับเขา คุยกับเขาในสิ่งที่คุณรับรู้แล้วเนี่ย ว่า มันเป็นเรื่องที่มีเค้าโครง มีมูลว่าโอเคคนคนนี้เข้ามายุ่งในชีวิตของเราและคุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่โอเคกับการที่จะต้องมากังวลแบบนี้ คุณคุยกับเขาได้คุณคุยกับเขาว่าถ้าเขาไม่สบายใจในการที่จะ มีเราอะไรคือสิ่งที่จะทำให้คุณทั้งสองคนผ่านเรื่องนี้ไปได้ คุณอย่าเพิ่งรีบสรุปอ๋อก็แกคิดจะมีเขาว่าสิแกมันอยากได้เขาใช่ไหมอ่ะ แกทำให้รักเราพังอ่ะ คุณอย่าเพิ่งรีบสรุปนะครับ เพราะโจทย์เรื่องนี้ มันไม่ได้แปลว่า คนกลางเนี่ยคนที่อยู่กับเราเนี่ยเขาอยากจะไปจากเราเสมอไป ตัวเราเองเป็นคนผลักไสเขาโดยไม่รู้ตัวหรือเปล่า ขอบคุณทุกคนจริงๆแล้วพบใหม่คราวหน้าครับกับ Live to Love วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ปึ้ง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 นะฮะ ครับ